อ้าวรื้อออกมาหนึ่งคันแล้วนะครับ นี่แค่นี้เหรอ
ใช่เนี่ยน็อตตัวนี้มันอยู่ในมันรื้อยาก
อ๋อ อันนี้คือแผ่นซับเสียงนะครับนี่นะครับ ที่มีอยู่ นี่ก็ดูแล้วของผมมันไม่มีความชื้นนะตรงนี้ นะครับ ถ้าบางคนมีความชื้นก็จะเปียกๆแฉะๆรออยู่ อันนี้ผมยังแห้งอยู่ ถือว่า งานแห้งนะครับ ถามกันมาเยอะนะครับ บก.รื้อแผ่นอะไรนะ ที่ฟองน้ำใช่ไหม
แผ่น แผ่นซับเสียงครับ
ซับเสียงนะครับทำหน้าที่อะไรฮะโตโยต้าเขาก็แจ้งออกมาแล้วว่าทำ
ชื่อก็ชัดเจนแล้วครับซับเสียง
ทำหน้าที่ซับเสียง แล้วทำไมซับเสียงมันไม่ดีเลยครับถึงจะต้องเอาออกกันทั่วประเทศ โลกโซเชียลก็ บอกว่าเป็นสนิม ใช่ไหมอ่ะอ่ะโอเควันนี้เราจะมาดูว่ารถบกสองแสนห้าหมื่นหกพันกิโลระยะเจ็ดปีสนิมจะเจี๊ยะหรือยังอ่ะมาดูกัน
ครับ ก็จะเป็น
ถ้าเปลี่ยนสนิมนี่มันไปเจออะไรนะอ่างน้ำมันเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบครับหนึ่งประมาณห้าตัวครับ
อ่าน็อต ห้าตัว
ครับอยู่ด้านข้างอย่างครับ
อ่าไม่ได้แกะง่ายๆนะขี้ขี้ฝุ่นจะเข้าตาก่อนมั้ยเนี่ย
ใช่ครับ มันก็จะใช้เวลารื้อนิดนึงเพราะว่ามันรื้อยาก
อ่า
พื้นที่มันน้อยครับ เพราะว่าสภาพอุปกรณ์เป็นยังไงครับ
อ๋อสภาพเป็นไงผมเกรงใจช่างเนี่ยว่าจะไปล้างก่อนนะครับ จะไปสปาก่อน
น่าจะไม่ทันแล้วล่ะครับ
แล้วอ่า
ครับ
ใครก็ได้นะถ้าเปิดสปา car care อยู่ข้างๆพวกอาบอบนวดดีนะ ล้างรถสองชั่วโมงล้างตัวสองชั่วโมง
พอดีเลยฮะ
อืมพอดีเลย <laughs> แม่บ้านไม่รู้อีกเปิดตอนเที่ยงตอนบ่าย
แต่ต้องไปแวะซื้อส้มนะครับ
ทำไม
ไม่งั้นเดี๋ยวกลิ่นแป้งกลิ่น
อ๋อเออว่ะ
ครีมอาบน้ำครับ
อาบได้ห้ามถูสบู่
ห้ามถูสบู่อีกไอ้มุกนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสบู่กลิ่นที่บ้านเอากลับบ้านโอ้โหกลับมาถึงเราก็นั่งในรถไงพี่ปูป
นั่งิในรถห้ามเปิดแอร์
ดแอร์ เออเอาให้เหงื่อแตกเลยแล้วก็เปลี่ยนยางอะไหล่เส้นหนึ่งโอ้แค่นี้แล้วหมุนกลิ่นตัวมา
ไขกระจก
<laughs> โอ้กระบวนการถอดนะครับไม่ง่ายนะครับคนที่บอกว่าถอดนี่ต้องมีน็อตนะครับตัวนี้ออกนะฮะ เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบนะครับเบอร์สิบ น็อตเบอร์สิบใส่เข้าไป ถอดออกมา ไอของสปอร์ตไรเดอร์เนี่ยผม ผมรื้อเองเพราะมันไม่มีอะไรมันขวางมันไม่มันแค่เอาฟองน้ำไปสวมสวมเพราะมือดึง แล้วมันเปื่อยแล้วด้วย อันนี้ต้องมีน็อตอ่ะตัวที่สองมาแล้วนะครับเบอร์สิบ คราวนี้เดี๋ยวพวก revo เขาจะมาให้พี่ปูช่างอังรื้อนะครับ ตอนนี้ช่างอังก็ถอดมานะครับได้น็อตมาสามตัวแล้วนะครับแต่ ไอ้ฟองน้ำก็ยังไม่ลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวถอดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างอัดฉีด ซับเสียงเอ้วันนั้นรายการรายการหนึ่งนะทางโตโยต้านะครับที่ไหนไม่รู้สักแห่งหนึ่งเขาก็ทำคลิปมาละ
โตต้าครับ
อ่าโตโยต้าทางก็บอกว่าเออเห็นมันเป็นกระแสกันทั่วประเทศนะเขาก็เลยทำก็คือเราถอดเพื่อ ซับเสียง
ก็ถอดมา รถลูกค้าบางคันก็ไม่มีอะไรครับใสปกติครับ
มีไหมถอดใส่ใส่เสร็จแล้วก็ถอดเสร็จแล้วก็มาไปล้างล้างเสร็จก็ใส่ต่อ
ไม่ครับ
<laughs>
เพราะส่วนใหญ่เรากระชากขาดหมดนะ
อ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ รถเขตน้ำเค็มอาจจะมีปัญหามากกว่าหรือเปล่าใช่ไหมอ่า
ใช่ น้ำเค็มน้ำบาดาล
ครับ
ครับ
โหเมื่อก่อนผมก็ใช้น้ำบ่อล้างมาหลายปีนะ เออประหยัดเนี่ยเดี๋ยวนี้น้ำบ่อมัน ไม่ค่อยสะอาดแล้วเพราะไม่ได้กรองมา เลยใช้น้ำประปาที่บ้าน ดูแลงานถอดมันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับผมมันก็ไม่ใช่ว่า หนึ่งสองสามสี่โพะหลุดออกมาเลยครับดูแล้ว ก็พอสมควรเลยนะครับนี้ถอดเหล็ก นะครับกันเผาร่วงออกมาอีกหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้ เกะกะ อ่า ลื้อก็ไม่ง่ายเลยนะครับตอนนี้ การล้างการลื้อนี่ไม่ง่ายเลยเลาะออกมาแล้วครับมันต้องใช้ไอ้ตัวไขควงยาวๆนะครับ แทงเข้าไปเพื่อจะแยก
ด่างมันละลาย
โอ้ อันนี้แผ่นออกมานะครับ ก็ดูแล้วก็ดูด้วยตาก็ยังไม่เห็นคราบสนงสนิมอะไรนะครับหรือขี้โคลนมันบังไว้หมดแล้ว อ้าวเลื้อมาหนึ่งแผ่นแล้วนะครับ นี่แค่นี้เหรอ
ใช่เนี่ยน็อตตัวนี้มันอยู่ในสุดมันรื้อยาก
อ๋ออันนี้คือแผ่นซับเสียงนะครับนี่นะครับที่มีอยู่ นี่ก็ดูแล้วของผมมันไม่มีความชื้นนะตรงนี้ นะครับถ้าบางคนมีความชื้นก็จะเปียกๆแฉะๆรออยู่
ใช่ครับ
อันนี้ผมยังแห้งอยู่ถือว่า งานแห้งนะครับ สภาพไส้นี้ก็ของผมไม่มีปัญหาเรื่องสนิมนะ
ใช่ครับทางรถทางนี้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ครับ
ใช่ไหม เออผมไม่มีปัญหาเลยนะครับตรงนี้
ยกเว้นแบบใช้น้ำบาดาลล้างฉีกแล้วก็ทิ้งไว้เงี้ยไม่ไม่ได้วิ่งแห้ง
เออของผมไม่มีเลยนะอันนี้
ๆพอมันเป็นความชื้นสะสมมากเข้ามากเข้ามันก็ทำให้เป็นสนิมได้
อ๋อครับผมครับเอาสรุปมีมีแค่นี้เหรอครับ ทั้งหมดใช่ไหมที่ที่รื้อมา
นี่นะมันแผ่นข้างของบกมันมี
ไม่มีอย่างอื่น
ข้อนี้นะครับ
ไม่มีอย่างอื่นแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคนะครับก็ถือว่าจบนะครับใครที่ตามคลิปว่าบกจะรื้อหรือยังนะครับสรุปรื้อแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปอัดฉีดล้างอีกทีนึงค่อย ถ่ายคลิปสรุปให้อีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรื้อนะ แผ่นซับเสียง ใน revo ครับ อ่ะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับแผ่นซับเสียงนะครับ ช่างเราจะเรียกแผ่นซับเสียงอะไร ใต้อะไร ใต้ ใต้เครื่องใต้อ่างน้ำมันเครื่อง
ครับแต่งน้ำเครื่อง
อ่าใต้อ่างน้ำมันเครื่องนะครับตรงนี้นะแผ่นซับเสียงตรงนี้นะครับ เอาออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีน็อตมาทั้งหมดหนึ่งสองสาม
ห้าตัว
ห้าตัวนะครับห้าตัวนี่นับได้สี่อ่ะ
อีกตัวหนึ่งกำลังหาอยู่ครับ
อ่าโดนกระเด็นอยู่นะครับไม่เป็นไรอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้ละนะครับ แล้วก็คงไม่ต้องใช้แล้วถ้าถ้าคิดตัดสินใจจะถอดก็ไม่ต้องใช้อันนี้จะเห็นเลยนะครับว่าของบก.รถ 7 ปีบริบูรณ์แล้วก็ สองแสนหกหมื่น กิโลนะครับโดยประมาณนะครับ ไม่ไม่มีไม่มีรอยช้ำ
หลังจากที่มารื้อน็อตน็อตก็ยังใสๆอยู่ครับ
ไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยชื้นนี่แห้งสนิท ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ได้จะบอกไม่ได้ลุยน้ำก็เราก็ลุยอยู่ หรืออาจจะไม่ค่อยได้คาแคร์มั้งเกี่ยวไหม
คือยังล้างแล้วจอดเลย
ล้างแล้วจอดเลยไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ครับน้ำบาดาล
ครับ อ่าน้ำบาดาล
น้ำปล่อย
ล้างแล้วล้างรถแล้วอย่าจอดนะครับล้างรถแล้วคุณต้องวิ่งนะครับเพราะฉะนั้น ดูแล้วก็ถ้าคุณล้างที่บ้านคุณต้องวิ่งนะวิ่งสลัดน้ำไม่งั้นเนี่ยเบรกก็ติดนะอ่าหลายๆอย่างเลย สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศลาวเมียนมากัมพูชาเวียดนามจีนกินหรูอยู่สบายสไตล์ วี ไอ พี คาราวานร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวานเช็คตารางการเดินทางได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แซด